แต่เรื่องยิ่งใหญ่อย่างวันนี้นี่ ไม่ใช่วันสองวันนะ ฉันเป็นนักศึกษาที่จะเข้าไปเรียนรู้พุทธศาสนาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้เข้าบวช เพื่อจะเดินทางบนเส้นทางนี้ว่าสะดวกดีนะ ไม่ใช่ คนและทำมาจนกว่าจะได้เปิดดวงตาเรื่องนี้ได้เนี่ย นานพอควรท่าน20 กว่าปี ถึงจะได้พบ ว่าใช่นะเนี่ย งั้นฉันเอา20 กว่าปีนี้มาให้ท่านภายใน สักเท่าไหร่5 วันพอมั้ง จะมาให้ท่านได้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ ภูมิปัญญาอย่างเราไม่เกินวิสัยนะที่เข้าใจได้ แต่อาจจะไม่ค่อยคล่องเหมือนที่เคยทำ ฉันหันไปทางนี้ 2-3 ครั้งฉันหา อะไรรู้ป่ะ ฉันหาบอร์ดไม่เจอ อะไรบอร์ดไปไหนวะ บอร์ดไปไหนมันวางเหลี่ยมมาเข้าใจไหมฉันหาไม่เจอบอร์ดไปไหนวะ บอร์ดไปไหนวะ ที่พอขึ้นตรงนี้มันก็สูงใช่ป่ะ ขึ้นได้ไหมขึ้นบนได้ไหม นั่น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 นะ เนี่ยดูน้ำใจเราเพื่อนก็แกล้งแม่ชาย นะ โอ้ยเกินไป โอเคเดียว ลบเถอะหน่อยก็ได้ ลบเลยลบเลยลบนะ อ้าวตกลงฉันถามว่า อริยสัจสี่นี่ท่านรู้ยังว่าคืออะไร คืออะไร อะไรหนึ่ง นี่คือ การตรัสรู้ของพระเจ้าใช่ไหม แต่พระเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้ก็คือดับทุกข์ได้เลยใช่ไหม นั้นพวกเรารู้แล้วกลับบ้านได้เลยไป ดับทุกข์แล้วไว้งั้นแล้วขยับ หาอะไรหมุนตรงนู้นไม่อ้าวเดี๋ยวฉันจะ ลองเดินเล่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ต้อง มีวิธีของมัน เอามานี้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  จะดึงไป มันจะไปไหน ไปไหนเอาไป ฉันจะเขียนเรื่องสองเรื่อง หนึ่งอริยสัจสี่เนี่ยเรา นี่ฉันวาดรูปเป็นนะ นี่รูปอะไร โอเคจบกัน ไม่เป็นไรอาจารย์ไปนั่งได้เลย เสร็จแล้วเนี่ย เราที่ไม่เข้าใจอริยสัจเนี่ย เพราะเรามักจะไปท่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่พระเจ้าเนี่ยพระองค์ถือว่าอาจารย์ลงนั่งได้ไม่เป็นไร แม่ไปฉัน พอกำกับได้ คนเนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ย ประกอบธาตุสี่ อันนี้เหมือนกันหมดเลย นะ อายตนะเท่าไหร่ ไม่ใช่ตัวเลขนะ เท่าไหร่12คือ พอแล้วให้มาวัดก็ไม่มา อายตนะภายใน6ภายนอก6ภายในคืออะไร ตา ให้ดังๆที่ไม่เหมือนกันมีครบหมดอ่ะ ไม่ได้ ตาคู่กับอะไร ถ้าถามเด็กตอบทันทีเลยคู่กับยาย ตาคู่กับ รูป แม้บางวันก็เป็นเด็กทารกเป็นก็ได้ ตาคู่กับ รูปหูคู่กับ จมูกคู่กับ ลิ้นคู่กับ กายคู่กับ ใจคู่กับ ธรรมารมณ์นึกคิด เสร็จแล้วสองอย่างนี้ก็จะไปแปลค่าเขาเรียกว่าขันธ์ ขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง เอาละนับกันไป ช่วยนับกันให้พอครบนะอย่าให้เกิน เอายกมืองี้รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รวมแล้วยังเหลือ รูปกับนาม เอาไหมรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเหลือสองคือ รูปกับนาม ไม่ทำตามเดี๋ยวเอาไหม หนึ่ง รูป
เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ
เหลือสองคือ รูป นาม ตกลงรูปนามเนี่ยมันเกิดเมื่อไหร่ทีเนี้ย อายตนะคู่ชีวิตมาธาตุสี่คู่ชีวิตมาแต่ขันธ์ห้าเนี่ย เกิดเมื่อ ตรงนี้ฉันเขียนว่า ผัสสะ ผัสสะคือ ตามรูปแล้วก็มี วิญญาณ ตกลงว่า รวมสามอย่างคือตารูปวิญญาณ เป็น
ผัสสะ
ผัสสะ งั้นผัสสะเกิดขึ้นทาง เมื่อตาเห็น ตัวตากับรูปเป็น
วิญญาณ
อะไรวะ ตากับรูปเนี่ยเท่ากับยาย ตากับรูปนี่เท่ากับ รูป วิญญาณนี่เท่ากับ นาม นี่ ยังต้องเคลียร์กันอีกเท่าไหร่ไหม ตกลงว่ารวมสามอย่างนี้เขาเรียกว่า ผัสสะ นั้นตากับรูปก็เท่ากับ วิญญาณเท่ากับ นามเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไรเขาเรียกว่าเราเกิดอะไรฮะ ขันธ์ห้า ยังสงสัยไหมเนี่ย เสียงโอ้ได้ยิน เสียง บอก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  รู้ว่านั่นเครื่องบินมาตอนนี้เราเกิดขันธ์ห้ายัง เกิดแล้ว ตกลงขันธ์ห้าเกิดทาง รวมทั้งหมดยังเหลือแต่รูปกับนามเท่านี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อ้าวเสร็จแล้วเมื่อผัสสะนี่ ฉันจะให้ชิมรสของคำว่าอริยสัจดู เมื่อผัสสะ ทีนี้ผัสสะเนี่ยมันไปร่วมกับอะไร ถ้าร่วมกับ อวิชชา อวิชชาคือ ตัณหา ตัณหาเนี่ยมีอยู่สามอย่าง กามภวะ วิภวะ กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาผัสสะพับมันเกิดคำว่า ไม่พอใจ กามกับภวะตัณหาเนี่ยแปลว่า พอใจ ไม่ใช่พ่อนะ พอใจ วิภวตัณหาแปลว่าไม่พอใจ ตกลงว่าเมื่อผัสสะครั้งหนึ่ง ถ้ามีตัณหาเข้าไปตัณหานี้ก็คืออันเดียวกันกับอวิชชา มึนเลยใช่ไหม จะเริ่มมึนแล้ว เมื่ออาจารย์ เห็นอะไร แล้วไม่พอใจ ตอนนั้นถ้าเรียกภาษาพระเขาเรียกว่ากำลังเกิดอะไรฮะ วิภวตัณหา ถ้าพอใจตอนนั้นก็เกิด กาม เมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไรสิ่งที่ท่านปฏิเสธไม่ได้ไม่มีใครมาจัดการเลยกับท่านก็คือ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วกับเรา นั้นเมื่อทุกข์เกิดขึ้น เราก็กลายเป็นคนที่มีปัญหาในชีวิต ถามว่าปัญหานี้เทวดามาจัดการให้เราใช่ป่ะ พระที่เราไปไหว้แกไม่มาช่วยเหลือใช่ป่ะ ก็บอกเซมซีที่อุตส่าห์สั่นมาได้โชคดีแล้วแต่มันไม่มาช่วยกูเนี่ยตอนเนี้ย คนนั้นขับรถมันปาดหน้าของกูมึงยี่ห้ออะไรวะ ตอนนี้ทุกข์ไม่ทุกข์ ทุกข์แล้วตอนนี้อะไรเกิดในตัวเรา ตัณหา พอตัณหาเกิดขึ้นในตัวเราเรารับใช้ตัณหาผลที่พระเจ้าสรุปให้เราคือ ทุกข์ เสร็จแล้วเราผัสสะใหม่เหมือนกันยังเท่าเดิมนะ สามอย่างนี้ยังเหมือนเดิม และผัสสะที่ประกอบด้วย วิชา วิชาเนี่ยแปลว่า รู้เท่าทันเวลากระทบ นั้นรู้เท่าทันคืออะไรล่ะ สามอย่างเหมือนกัน ภาษาพระเรียกว่า ตรงนี้เขียนมรรคดีกว่าเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ ตกลงเขียนไปเขียนมามันก็ไม่อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ทำไมฉันต้อง วุ่นวายกับเธอจังเลย มรรค ทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจง่ายมรรคเนี่ยพอเวลาพระพุทธเจ้าสอนเพื่อจะใช้งานเขาเรียกว่า ไตรสิกขา หรือสิกขาสาม สิกขาสามคือ ศีล สมาธิ ปัญญา พอผัสสะแล้วท่านก็เกิดความเข้าใจในสิ่งนั้น เข้าใจในสิ่งนั้นนะ เข้าใจ ตามสภาพที่เป็นจริง แต่ไม่สามารถจะเอามาใช้ได้อย่างเร็วรวดเร็วก็เลยต้องแปลศีลนี้ออกมาเป็น ระมัดระวัง ตั้งใจ ใคร่ครวญ ตกลงศีลสมาธิปัญญาแปลเป็นไทยว่า ระมัดระวัง ตั้งใจ ใคร่ครวญ งั้นพอตาเห็นรูปต่อไปนี้ไม่ให้ ล้ำไปเรื่องความพอใจไม่พอใจแต่เอา วิชามากำกับไว้ ระมัดระวัง ตั้งใจ ใคร่ครวญ แกงลูกบวบ ทางใต้ก่อนแต่งงานเขาเรียกไปอาสาเมียใช่ไหม มีป่ะ ไปอาสาเมียคือว่าเขาไปมั่นกันแล้วทีนี้ผู้ชายเนี่ยสามารถไปอยู่บ้านเจ้าสาวได้ นั้นเขาเรียกอาสาเมีย ตอนนั้นนี่ชายเถอะชายทำอะไรทำได้ขยันโอ้โหหามรุ่งหามค่ำไม่คิดหลับคิดนอนเลยอะ ไม่รู้พลังมาจากไหนอะ แปลกจริงๆมนุษย์เนี่ย แต่พอหลังแต่งงานแล้วกูก็ขี้เกียจได้สมน้ำหน้าเลย อ้าว <coughs> ไปอยู่อาสาเมีย ว่าที่ภรรยาก็แกงลูกบวบให้ พอแกงลูกบวบ วางที่โต๊ะปั๊บตักกินทันทีเลย เป็นไงฮะ ร้อน พอร้อนทำไงทีเนี้ย ขายทิ้งไหม เพราะอะไร ต่อหน้านาง <laughs> จะเสียเหลี่ยม น้ำตาพลากกลืน โอ้โหน้ำตาร่วงเลยอ่ะ ว่าที่ภรรยาพี่ทำไมล่ะ ทำไมน้ำตาร่วงน้องเอ้ย พี่นี่นะ ถ้ากินแกงลูกบวบอะไรแล้วคิดถึงแม่ทันที ภรรยาบอกน้องพี่ไม่ต้องห่วงหรอก ยังมีอีก <laughs> เยอะเลย ว่าที่สะพ้ายดีใจใช่ไหมรู้ใจแม่ยายแล้วว่าอะไรที่แม่ยายชอบ ก็ไปเก็บใส่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าเลยเอาเถอะพี่พาไปให้แม่เนาะ ก็ถือไปถือไป หันไปดูข้างหลัง กลัวว่าเขาเห็นนะ พอพ้นหลายๆโค้งปั๊บวาดลงที่พื้นตุ้ม ตุ้มเท้ากระทืบเลยมึงไอ้เวร ทำกูเกือบเสียเจ้าบ่าว ตกลงว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ย ทุกข์เพราะว่าผัสสะปั๊บ ความหิวมากำกับอวิชชามาเต็มตัวเลย คนนี้ก็ได้รับอะไรฮะ ทุกข์ ผัสสะใหม่ ระวังหน่อยนะ ถ้าคนนั้นเนี่ยแกกินแกงลูกบวบอีกแกจะตะกะตะกามอย่างนั้นไหม เป็นไงระวังจิบก่อนดิ ถ้ากินข้าวต้ม ตักตรงกลางหรือตักขอบขอบจาน ใครสอน เขาออกขอบปากสอน ต้องริมใช่ไหม เนี่ย ตกลงว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ฝ่ายไหนฮะ ฝ่ายมรรค ทางเพื่อดับทุกข์ก็คือระมัดระวังนะตั้งใจนะใคร่ครวญนะ พอทำอย่างนี้ขึ้นมาอะไรเกิดขึ้น ก็เรียกว่า นิโรธ นิโรธเกิดขึ้นแล้ว ตกลงว่าทุกข์เนี่ยเทวดามาจัดการให้เราไหม อ้าวแล้วไหว้ไปทำไมอ่ะ ศาลพระภูมิก็มาช่วยไหม เอาดับทุกข์ได้เนี่ยใครมาช่วยเรา ดังนั้นเราจึงพบว่าพระเจ้าเปิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เปิดเรื่องความยิ่งใหญ่ความเป็นมนุษย์ ทุกข์ก็เกิดที่ใครอ่ะ ดับทุกข์อยู่ที่ใคร พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องเดียวนะจริงๆแต่ว่าสอนมีเหตุผล นี่คือเหตุนี่คือ เหตุนี่คือ ของเราเนี่ยที่มีปัญหาหนักก็คือเราเอาด้านตัณหามาเป็นเหตุผล เข้าใจป่ะ เถียงกันทั้งคืนสามีภรรยาหากันมาเถียงกันเหรอ เถียงตามเส้นทางนี้หรือตามเส้นทางนี้ ถ้าตามเส้นทางนี้ผลที่ออกมาคือ มีไหม3 วันไม่คุยกัน ต้องหาหมาไว้เป็นเพื่อน มากินข้าวเสียลูกจะมากินข้าวเสีย สามีเดินเผลอมาจากไหนอ้าว ทำไมไม่เอาข้าวมากินบ้างอ่ะได้คุยกันต่อ ที่จริงเถียงโกรธกันแล้วอย่าไปคุยกันไม่ดีหรอ เพราะว่าต่อไปก็โกรธกันอีกอ่ะ ฉะนั้นทุกข์กับการดับทุกข์ท่านมองออกได้อย่างว่า เราควรทำอย่างไรชีวิตเราจึงไม่มีทุกข์ ตกลงว่าถ้าเรามีขันธ์ห้าแล้วเรา ได้อาศัย หลักอริยสัจเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ดับทุกข์ แต่ถ้าไม่อาศัยอริยสัจเราก็จะมีทุกข์ แล้วเรามีปัญหาหนักก็คือเราเอาเหตุ มาจาก ตัณหา แล้วเราก็หวังว่ากูมีเหตุผล เถียงกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนใช่ป่ะ แล้วมีไหมโยโย่กัน เขามา ดึกผิดเวลาแล้วทางนี้ก็กูรับปากไปแล้วอ่ะ มาถึงก็จะหลับเลยหยุดอย่าหลับฟังก่อน <laughs> ดี เถียงกันไปมาเดี๋ยวโครม ชีวิต มันไปหาเหตุผลกันทั้งคู่อะไรแต่ไปหาเหตุผลฝ่าย ทุกข์ นั้นเขามีเหตุผลแต่เหตุผลทุกข์ พระเจ้าจึงสอนว่า พระองค์สอน เหตุไปสู่ทุกข์ แล้วพระองค์ก็สอนว่าฉันสอนเรื่องเดียวนะสอนเรื่องทุกข์และความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เราไปไม่ถึงเพราะเรามาทางตัณหาเราไปไม่ได้ แต่ถ้าเข้าใจ โอ้ทุกข์แล้วนะเนี่ยทุกข์แล้วจะทะเลาะกันไปทำไม ใช่ไหม กว่าจะหากันได้หลายปีใช่ไหม หากันมาแล้วอยู่กันมาแล้วก็อยู่ไม่กี่ปีแล้วนี่คิดเหรอจะอยู่ถึง100 ปีอ่ะ งั้นดีให้ที่สุดเลยนะ ไม่มีแล้วคำหยาบกับพี่ ไม่มีแล้วที่จะต้องไป อบรมสั่งสอนนะเลิกแล้ว เพราะกูสั่งสอนมาตั้งแต่วันแต่งงานจนวันนี้ยังดีไม่ได้แล้วกูสอนไปทำไมตั้งนานแล้ว ไม่ต้องสอนแล้วพอแล้วกูรู้แล้ว ให้แกตกใจเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำไม รู้สึกไม่ค่อยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอ่ะ กูไปวัดมาแล้วมึงรู้ ตกลงว่าทุกข์ดับทุกข์เนี่ยเราจะไปดับที่ไหนอ่ะ ด้วยสิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ย จึงไปเกี่ยวข้องกับคำว่า โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ แปลว่าไง
ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เป็นอริยสัจ
เอามา
ความจริงอัน
เช็ดกระดาษให้ฉัน
ด้วยปัญญาอันชอบ
ตกลงว่าถ้าท่านมีพระพุทธเจ้า มีพระธรรมพระสงฆ์แต่ท่านไม่มีฐานของอริยสัจสี่ ปัญญาอันชอบนะท่านก็กลายเป็นคนที่ เหมือนกับว่ารู้เรื่อง แต่ไม่ได้เข้าใจเลย งั้นวันนี้เรา เข้าใจเรื่องปัญญานะ ว่าทุกอย่างต่อไปนี้มาจากเหตุอะไรถ้าเหตุตัณหาความทุกข์ต้องเกิด ถ้าเหตุมาจากวิชา การดับทุกข์ก็ เกิด นั้นเราจะต้องเข้าไปหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แบบ วิชาหรืออวิชชา วิชาแต่มีไหมคนหาพระพุทธเจ้าแบบอวิชชามีไหม มี ใครคนนั้นน่ะ กูนี่แหละกูแหละ วันนี้ต้องรู้จักพระพุทธเจ้ากันอย่างจริงจัง เอาว่า ด้วยเวลาสั้น ขอ ให้เรียนรู้พระเจ้าสองแบบพอ อ้าว ใครเชื่อ ใครเชื่อว่าพระพุทธเจ้าประสูติแล้วเดินได้ ใครเชื่อว่าพระเจ้าประสูติแล้วพูดได้ ใครเชื่อว่าพระเจ้า ประสูติแล้วไม่เปื้อนด้วยมลทินคัน ทำไมงงเหมือนไก่ตาแตก ใครเชื่อพระเจ้ามีจริง ท่าน ตกลงท่านนี่ เป็นอะไรกันแน่เนี่ย เชื่อพระเจ้ามีจริงแต่ประวัติของพระองค์กูไม่เชื่อ